สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง D.I.Y By Nano Channel นะคะ วันนี้นะก็จะมาสอนวิธีการทำน้องคนนี้ค่ะ นี่ สไปเดอร์แมนนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีการทำไปพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับริบบิ้นที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นกากเพชรเนื้อละเอียด สีแดงสด เราจะตัดมาที่ความยาวประมาณ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวนทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ จากนั้นให้เราพับปลายทบลงมา แบบนี้นะ ให้มีความเหลื่อมกันเล็กน้อย ก็ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เราพับตรงนี้ลงมาให้เกิดรอยเลยค่ะ และนำริบบิ้นเส้นยาวนะคะ อยู่ด้านบนก่อนทำการขึ้นฐานค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นออกมาทีละหนึ่งคู่นะคะ คู่ที่หนึ่ง แล้วก็คู่ที่สอง คล้องเส้นของคู่ที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นของคู่ที่สอง เส้นที่สี่ คล้องเส้นของคู่ที่สาม และนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องของคู่ที่หนึ่งแบบนี้ค่ะได้ฐานสี่แล้วนะคะ เราจะมาทำการขึ้นฐานแปดค่ะ แล้วก็หยิบริบบิ้น พาดเฉียงขึ้นไปตรงๆแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ เราจะทำทั้งหมดทั้งสี่เส้นเลยนะคะเส้นที่สี่ เส้นสุดท้าย เราจะสอดล็อกริบบิ้นที่ช่องนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นกลับขึ้นมาแบบนี้ อ่า จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราจับริบบิ้นเส้นแรก วางลงแบบนี้ หยิบริบบิ้นถัดมานำขึ้นมาทับ เส้นแรกวางลง เส้นถัดมานำขึ้นมาทับ เส้นแรกวางลง เส้นถัดมานำขึ้นมาทับแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีริบบิ้นให้เราหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เส้นแรกวางลง เส้นถัดมานำขึ้นมาทับ เห็นไหมคะ มันก็จะหมดแล้วริบบิ้นตรงนี้ ให้เราวางริบบิ้นเส้นแรก วางลงแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือสามเส้นค่ะ ให้เราจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง สอดเข้าช่องแรกตรงบริเวณนี้ค่ะ เส้นที่สอง สอดริบบิ้นเข้าช่องเดียวกันกับเส้นที่หนึ่ง แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นออกช่องถัดมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่สาม สอดเข้าช่องเดียวกันกับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ และเบี่ยงปลายริบบิ้นออกช่องทางนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับขึ้นมาค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะ แบบนี้นะ อ่ะ เราจะเอาเส้นแรกทางฝั่งขวามือนะคะ สอดอ้อมไปสามเส้นค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็หยิบริบบิ้นเส้นแรกทางฝั่งซ้ายนะคะ ขึ้นมา ให้มันมีสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วเส้นแรกทางฝั่งขวามือก็สอดอ้อมไปอีกสาม เส้นแรกทางซ้ายมือก็จับขึ้นมา ขวาลอดอ้อมไปสาม แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเหลือริบบิ้นตรงนี้สามเส้นค่ะ ให้เราหยิบเส้นแรกทางขวาทางฝั่งขวามือนะคะ สอดไปที่ช่องนี้ เห็นไหมคะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ ก็สอดเข้าช่องเดิมนะคะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นออกช่องนี้ค่ะ เส้นที่สาม สอดเข้าช่องเดียวกัน แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นออกช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะ เราจะมาทำการใส่เหรียญที่ขั้นตอนนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาสอดเก็บโดยการหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เราก็จะสอดไปตรงๆตามแนวของเขาเลยค่ะ เขาก็จะผ่านริบบิ้นทั้งหมดสามเส้นนะคะ ก็จะมาออกช่องทางนี้ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ ช่องเส้นถัดมาก็สอดไปตรงๆเลยนะคะ เขาก็จะออก ตามแนวของเขาเลยค่ะ ก็จะผ่านริบบิ้นสามเส้นเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ก็ดึง ดึงเขาให้กระชับนะคะ เมื่อเขากระชับแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาอีกหนึ่งครั้ง เพื่อทำการสอดเก็บอีกหนึ่งรอบค่ะ เราก็จะสอดริบบิ้นไปตรงๆเลยนะคะ เห็นไหมเขาก็จะออกตามแนวของเขาเลย โดยผ่านริบบิ้นทั้งหมดสามเส้นค่ะ เราจะทำการสอดเก็บ ตามแนวให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการลงเส้นให้น้องกันนะคะ เราก็จะใช้ปากกา แบบนี้นะคะ ก็คือปากกาเขียนแผ่นซีดีทั่วไปค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีทั้งหมดสองหัวนะคะ ก็คือหัวใหญ่แล้วก็หัวเล็ก เราจะใช้ฝั่งที่เป็นหัวใหญ่ก่อนนะคะ แบบนี้นะ เราก็จะมาวาดนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมี แนวของเขาเลยนะคะ เราก็วาดเส้นลงมาตามแนวเลยนะ นี่นะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เราใช้ฝั่งที่เป็นเส้นเล็กนะคะ วาดให้เป็นแบบนี้ค่ะ ให้เป็นเส้นโค้งๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ เห็นไหม แล้วก็วาดอีก อีกหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะวาดเหมือนเดิมนะ เป็นโค้งๆแบบนี้นะ แล้วก็มาวาดอีกหนึ่งชั้นนะคะ ให้ได้ทั้งหมดสามเส้นค่ะ ได้แบบนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใช้ผ้าสักหลาดสีขาวนะคะ ทำในส่วนของตาค่ะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ ก็จะใช้เป็นริบบิ้นสีขาวก็ได้ค่ะ เอาที่ เอาที่เรามีนะคะ แล้วก็จับพับครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรคมๆนะคะ ตัด ตัดให้เป็นรูปตานะคะ แล้วก็ลองทาบดูก่อนนะคะว่าเขาเล็กไปหรือใหญ่ไปหรือเปล่า อันนี้ใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวนาจะขอแต่งอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าใหญ่เกินไปก็จะไม่สวยเนาะ ก็ตัดตามจินตนาการเลยนะคะ ลองทาบดูนะคะว่า ประมาณนี้นะ นี่ ก็ใช้กาวร้อนนะคะติด นี่ค่ะ ก็จะติดประมาณนี้นะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆเลย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ